เพื่อนๆคงเคยเห็นเครื่อง AED อยู่ตามสถานที่สาธารณะ ว่าจะเป็นตามห้าง สนามบิน หรือแม้แต่สนามกีฬา แล้วเราเคยหัดใช้เครื่องนี้กันบ้างหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักเครื่องนี้กัน และสรุปการใช้งานแบบง่ายๆ เพียง สาม ขั้นตอนก็สามารถช่วยชีวิตคนได้แล้วนะ
D R K Channel.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ วันนี้เราจะคุยถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะสามารถช่วยชีวิตคนได้ นั่นก็คือการใช้เครื่อง AED ครับ เครื่อง AED มีชื่อภาษาไทยเต็มๆว่า เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า ชนิดอัตโนมัติ ซึ่งหากเราเรียกสั้นๆ ว่าเครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจแบบอัตโนมัติก็ได้ครับ เครื่อง AED มีอยู่มากมายหลายแบบ แต่โดยหลักการแล้วทุกเครื่องเหมือนกันครับ โดยสามารถใช้ได้แบบง่ายๆ ตาม สาม ข้อดังนี้เลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง กดปุ่มเปิดเครื่อง เครื่องแต่ละรุ่นส่วนใหญ่จะมี สอง ปุ่มก็คือ ปุ่มเปิดเครื่อง ซึ่งมันจะเป็นสีเขียวนะครับ และอีกปุ่มหนึ่งก็คือ ปุ่มช็อคหัวใจ ซึ่งมันจะเป็นสีแดงหรือว่าสีส้ม
Okay.
ดังนั้นเมื่อเรารับเครื่อง AED มาแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการกดปุ่มเปิดเครื่องครับ เพื่อไม่ต้องกลัวว่าไฟจะช็อตนะครับ ตอนเราเปิดเครื่อง เพราะว่าไฟมันจะออกมาตอนเรากดปุ่มช็อคสีแดงครับ ดังนั้นเพื่อนๆสบายใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน สอง ทำตามคำแนะนำของเครื่อง เครื่องเกือบทุกรุ่นจะมีเสียงพูด แนะนำเป็นขั้นตอนง่ายเลยครับ ซึ่งในไทยส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาไทยซะด้วย แต่ถ้าอยู่ในต่างประเทศหรือในสนามบินบางแห่ง เครื่องก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็ฟังง่าย เราอาจจะใช้การดูรูปภาพที่ตัวเครื่องประกอบก็ได้ครับ
Okay.
คำแนะนำของเครื่องมักจะเริ่มต้นเตือนให้เรียกคนช่วยเหลือ ให้โทรหาหน่วยฉุกเฉิน หรือโทร หนึ่งหกหกเก้า
เรียกขอความช่วยเหลือ
ต่อมาเครื่องจะพูดแนะนำบอกเราให้เอาแผ่น electrode มาติดที่หน้าอกคนไข้ครับ
แปะแผ่น electrode บนหน้าอกผู้ป่วยตามรูป
แผ่น electrode หรือว่าแผ่นนำไฟฟ้า จะเป็นตัวที่นำไฟออกจากเครื่องมาเข้าสู่คนไข้ครับ โดยทุกเครื่องจะมี สอง แผ่น โดยแต่ละแผ่นจะมีรูปกำกับอยู่ว่าจะต้องแปะตรงไหนครับ โดยแผ่นหนึ่งให้แปะที่หน้าอกด้านขวาเหนือราวนม และอีกแผ่นแปะใต้ราวนมด้านซ้ายครับ
Yes.
หากเพื่อนๆจำไม่ได้ว่าแผ่นแปะจะต้องแปะตรงไหน อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะในตัวแผ่นแปะจะมีรูปภาพที่บอกว่าแปะไว้ตรงไหนกำกับไว้อยู่แล้ว ขั้นตอนที่สาม กดปุ่มช็อคไฟฟ้าหัวใจ เมื่อแปะแผ่น electrode เสร็จแล้ว เครื่องจะทำการวินิจฉัยคลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วย ว่าควรทำการช็อคไฟฟ้าหรือเปล่า ช่วงนี้อาจต้องรอเครื่องประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ และเราก็ไม่ควรโดนตัวผู้ป่วยในตอนนี้ เพราะไฟฟ้าจากตัวเราอาจไปรบกวนการวิเคราะห์ของเครื่องได้ หากเครื่องวิเคราะห์แล้วว่าจำเป็นต้องช็อคไฟฟ้าหัวใจ เครื่องจะพูดบอกเราครับ ว่าให้กดปุ่มสีแดงที่มีรูปสายฟ้าฟาดแบบนี้ และเครื่องจะเตือนให้เราไม่โดนตัวผู้ป่วยก่อนกดปุ่มเสมอครับ อย่าลืมดูด้วยว่าเราไม่ได้อยู่บนพื้นที่เปียกน้ำด้วยนะ
กดปุ่มช็อคทำการกระตุ้นหัวใจครั้งที่หนึ่ง
หลังจากช็อคไฟฟ้าหัวใจแล้ว ให้ทำ CPR ต่อเนื่องตามคำแนะนำเครื่อง AED จนกว่าความช่วยเหลือทางการแพทย์จะมาถึง โดยเราจะหยุดปั๊มหัวใจก็ต่อเมื่อผู้ป่วยหัวใจกลับมาเต้น แล้วก็หายใจตามปกติแล้ว ตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังในคลิปนี้เลยครับ หากใครยังไม่ได้ดู ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วครับ เครื่อง AED มีตั้งหลายยี่ห้อ เราจะมั่นใจได้ยังไง ว่าเมื่อในสถานการณ์จริงเราจะใช้เป็น เครื่อง AED เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ช็อคไฟฟ้าหัวใจ เพื่อช่วยผู้ป่วยที่มีอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน โดยเครื่องนี้ถูกแบบมาเพื่อให้ใช้งานง่ายๆ และหลักการของเครื่องแต่ละยี่ห้อจะเหมือนกันหมดครับ บางรุ่นใหม่ๆ ก็จะมีหน้าจอแสดงผลคล้ายแท็บเล็ตด้วย อันเนี้ยยิ่งใช้ง่ายกันไปใหญ่ แต่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหน เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลครับว่าจะใช้ไม่เป็น เพียงแค่หาปุ่มเปิดเครื่องให้เจอก็พอ จากนั้นเราก็ทำตามคำพูดของเครื่อง AED ที่แนะนำเราเลยครับ สรุป สาม ขั้นตอนง่ายๆ ใช้เครื่อง AED ช่วยชีวิตคน เป็นไงบ้างครับ สาม ขั้นตอนง่ายๆ แทบไม่ต้องจำเลยเนาะ ผมเชื่อว่าเพื่อนทุกคนตอนนี้สามารถใช้เครื่อง AED เป็นกันละ สรุปอีกทีนึงก็คือ ขั้นแรกกดปุ่มเปิดเครื่องครับ จากนั้นเราทำตามคำแนะนำของเครื่อง ก็คือให้ติดแพดที่หน้าอกผู้ป่วย และขั้นตอนที่สามก็คือกดปุ่ม shock ครับ เมื่อกดปุ่ม shock เสร็จแล้ว เครื่องส่วนใหญ่จะมีคำแนะนำต่อเนื่องอีก เช่น ให้เราปั๊มหัวใจคนไข้ต่อทันที เป็นต้นครับ การใช้เครื่อง AED ไม่ใช่เรื่องยาก และสามารถช่วยชีวิตคนได้จริงๆ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อเจอเหตุการณ์จริงก็จะได้ไม่ตกใจ และตั้งสติกันได้ทัน ดูหลายๆรอบก็ได้นะครับ จะยิ่งจำได้แม่นและก็มั่นใจมากขึ้น หากมีข้อสงสัยหรือมีคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และหากเพื่อนท่านใดหรือหน่วยงานใด สนใจฝึกอบรมการใช้เครื่อง AED หรือการทำ CPR สามารถแอดไลน์นี้ติดต่อผมได้เลยครับ ก่อนจากกันไป ฝากช่วยกดติดตาม DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ DRK Channel DRK Official Store ขอเชิญเยี่ยมชมร้านของเราง่ายๆ เพียงสแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือค้นหาที่แอป Shopee ด้วยคำว่า ดี อาร์ เค Official ครับ